คุณพล play and learn together สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวชักโครกกินได้นะครับ
น้ำส้วมกินได้หรือ
หรือว่า toilet water มา
เป็นกล่องแบบนี้
แกะกันเลย
มีกี่แบบครับลูก
เรา มีสี่แบบเราน่าจะได้แบบนี้นะครับ
โชว์ให้พ่อดู โชว์ให้พ่อดู
เราน่าจะได้แบบนี้
มีแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้
เราได้แบบนี้
แกะกันเลย มาดูอุปกรณ์ข้างในนะโชว์ทีละอย่าง
ได้แบบที่หนึ่ง
โชว์ให้พ่อดูก่อนอันนี้เป็นชักโครก
แบบหนึ่ง ได้แบบที่หนึ่ง
เป็นแผงอ๋อมีสติกเกอร์ให้มาด้วย
หมดแล้วนะครับ
มีซองกี่ซองให้พ่อดู
เฮ้ยได้หนึ่งได้แบบหนึ่ง
แล้วก็มีซองแบบนี้มาให้มา2ซอง แล้วก็มีหลอด1หลอด
เทออกมาเลย มันออกมาอย่างง่ายดายเลย
มันหลุดออกมาแล้ว มันหลุดอยู่แล้ว แกะชิ้นส่วนออกมา
แกะนี้ด้วยนะคะ
ประกอบเลยลูก
แดงแดง
ก่อนหรือว่า ให้พ่อถ่ายแผงก่อนมี2อัน
โอเค มีสองอัน I gonna make seven
แล้วก็ติดสติกเกอร์นะ คนติดใช่ไหม
and I
เรียบร้อย อันนี้เอาไว้คนนะ เอาสีอะไรก่อน ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ หอม โอเค เอาสีเดียวก่อนเนาะใส่ลงไปนะ ให้พ่อดูอยู่ในนี้
and the water.
อยู่ในนี้นะครับ มันมีบางส่วนมันไหลลงมาข้างล่างด้วยเห็นไหม นี่ให้พ่อดู นี่
มันไหลมาจากตรงนี้
มันลงมาตรงโถส้วมอ่ะ
ตร งรูส้วม
ใส่น้ำใช่ไหม
Okay. I
ไม่รู้ว่าเทแค่ไหนไม่เห็นมี
two minutes two two one.
เดี๋ยวมันจะค่อยๆลงไปแล้วก็ค่อยๆคนข้างล่าง ลงไปไหม ทำไมมันไม่ลงวะ
ปิดฝาก่อนแล้วกัน
ใส่น้ำอีกดีไหม มันจะเป็นฟองไหมถ้าใส่น้ำอีก
ใส่น้ำอีกมันก็
มันขึ้นช้า อ่ะ คนตรงนี้ก็ได้
สีมันเริ่มขึ้นเลย
ให้พ่อดูใกล้ๆ พี่ก็จะได้เห็น ให้ทำให้พี่ดู
เริ่มขึ้นแล้วเริ่มล้นชักโครกแล้ว
เริ่มเป็นฟองขึ้นแล้ว
ต้องทำให้มันล้นชักโครกเลย
หอม ทำไมน้ำชักโครกหอมจัง หอมไหม
เอ้ย
มาแม่เดี๋ยวคนจากข้างนี้ให้นะ มันจะได้เอาลงไป
ที่กวาดบ้าน มันอยากปิดแล้ว
โอเค ปิดได้ อ๋อคนแบบนี้ให้เม็ดมันกระจายตัว ให้เม็ดมันละลาย ต่อไปเป็นการชิม รสชาติเป็นไงครับ ดูดขึ้นไหม รสชาติเป็นไง อร่อยไหม เปรี้ยวเหรอ รสชาติเป็นไง
เหมือนน้ำผงซักฟอกนะ
น้ำเหมือนน้ำเหมือนเป๊ปซี่
อร่อยไหมเยี่ยมเยี่ยม ถ้าเกิดอร่อยเยี่ยม ถ้าไม่อร่อยไม่เยี่ยม อร่อยไหม มันเป็นยังไงมันซ่าเหรอ
ดูอะไรกินอีก
<laughs> ไม่อร่อยเหรอ ไม่อร่อยเหรอ ไหนแม่ชิมสิ เหมือนโซดา โซดาบลูเบอร์รี่
คนก็ว่าโซดาเหมือนกันโซดามันซ่า
นี่ก็เป็นรีวิวน้ำชักโครกกินได้นะครับ ครั้งที่แล้วรีวิวสีฟ้าไปเหลือสีชมพูเนาะ เดี๋ยวมาลองชิมสีชมพูกันนะครับ
ครับ
ผงเนี่ยจะเทใส่โถ คุณพลเท สีชมพูน่าจะอร่อยกว่าเปล่า แล้วก็เอาน้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เขย่าลงให้พ่อดูตรงนี้ มันได้ประมาณเกือบเต็มโถเลย เทน้ำเลย จุ้ง ไม่รู้ว่าแค่ไหนนะครับ เราก็เทไปจน แล้วเราก็ใช้ขอยืมหลอดหน่อยนะ มาคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟองเหมือนกัน
Oh no!
ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ขึ้นละ เริ่มขึ้นละ
คนอยากฟังอะไร
อะไรนะ
คนอยากคนนี้
นี่
คนอันนี้ละใช่คนอันนี้แหละ
น้องขุนพลคนอันนี้ก่อนลูก
ย่ามันก็ขึ้นเป็นภูเขาไฟระเบิด
ดูดแล้วลูกดูดเลยลูก
ดูดเลย
เลย
อุ้ย ฟองเต็มเลย <laughs> เป็นไงลูก อันนี้เป็น
จ้า
รสซ่าไหม เป็นรสสตรอเบอรี่ไหมครับ
Less like a chili.
ระวังหกนะลูกนะ ว้าว กินเลยครับ อร่อยไหม โอ้โห โอ้โห นะ คนให้มันอยู่ในนี้
คอมพี่ตรงโกนมากโกนีนาตรงบ้าน
ถ้าเกิดจะตักคนเอามาวางไว้ด้วยกันกับรถไฟนะ วางไว้ตรงนี้เลยครับ จะได้กินง่ายๆ
จ้า
สำหรับคลิปรีวิวส้วมเพิ่มเติมนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย